สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผม วันนี้ก็พบกับเซวออีกเช่นเคยเลิกงามยามดีมีนัดส่งรถให้กับคุณแม่บุญมีนะครับผมอยู่บ้านลักแดน ตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับเป็นแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M9808 ขนาด 98 แรงม้านะครับ คุณแม่บุญมีก็ได้นำรถแทรกเตอร์ฟอร์ดนะครับ มาตีเทิร์นเป็นคันนี้เลยนะครับคูโบต้า นะครับ M9808 นะครับวันนี้การเลิกงามยามดีวันที่ 8 มีนาคม 2567 นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่บุญมีหลายๆนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภู ที่เซบอดูแลโอเคครับผมเดี๋ยวไปส่งกันเลยนะครับ มาฮอดแล้วนะครับผม บ้านของคุณแม่ บุญมีนะครับผม M9808 ขนาด 98 แรงม้านะครับสวยงามเลยนะครับ วันนี้ก็มากับสร้างเจอีกเช่นเคยนะครับ สวยงามเลยมาฮอดเที่ยงนะครับ มีตัวรถกับใบมีดนะครับลูกค้าก็นำรถ ไถฟอร์ดนะครับผมมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนนะครับกับเซวอ รับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ สวยงามเลยนะครับผม M9808 ขนาด 98 แรงม้านะครับ คุณพ่อกำลังฟักเนื้ออยู่นะครับ <laughs> นี่ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับคุณพ่อย่านะครับผม ซึ่งมาส่งก่อนหน้านั้นนะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ครับเอา98ลงแล้วก็จะเอารถฟอร์ดนะครับ กับร้านเฮานะครับ ลูกค้าก็มีทั้งรถฟอร์ดมีทั้งรุ่น B นะครับ
ดูแลอย่าให้ ทางให้เทให้ร่ำให้รวยเด้
สลัก สลักหางเอามาบ่นี่
อ ลูกหลานก็อยู่น้ำดินน้ำหญ้าเนี่ยล่ะดูแลลูกหลาน
อันนี้ให้ไปน้ำเรือสลักตัวนั้นน่ะ
อันใดสลักไปเลย
เกิดจากรถโดยตรงเนี่ย เกิดจากรถโดยตรงคือการเริ่มจากพวกข้างในมันที่เครื่องใน เครื่องข้างใน ใน ที่ห้อง แนะนำตัวนี้ก็คือ เจอ คนเองครับ
ไหใหญ่ก็เต็มพุ่นโลดน่ะผู้ใหญ่สวน แล้วแจมาให้ ลูกให้หลานยังคำคุ้นพุ่นโลดน่ะ เฮ็ดให้มาแล้วแจมาพร้อมพุ่นโลดน่ะ
คือสั่นแถว
ไหน้อยก็เต็มไหใหญ่ก็เต็มพุ่นโลดแล้วแจให้เงินให้ทองมาพร้อมวันดีตัว โชคให้ลาภก็ว่าไปกันตัว ผู้เจ้าของรถขับ โอ้ยฮ้อนตีนแท้ว่า โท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 ฮ้อนหลายเนาะ
เนี่ยเหยียบเหล็กบ่ครับ
บ่ฮ้อนขี้ดินนี่แล้วฮ้อนฮ้อน
อ๋อขี้ดินนะครับ
ดินยังบ่ฮ้อนคักฮ้อนแน่แท้ซั่นเด้
เครื่อง ไปเช็คก็คือตรง นี้ ไม่ให้ต่ำกว่าขีดล่างให้เติมสมขีดบนไว้นะครับ ข้างนั้นไม่ได้เปิด เป็นกองแห้งมันทำความสะอาดง่ายครับเป่าก็ง่าย แต่บ่คือกองเปียก วิธีดึงก็คือดึงลงมานะครับแล้วก็ ปล่อยจากด้านในนะครับออกมาทางนี้ มันจะเดี๋ยวเบิ่งบ่สอดได้ครับเนี่ยถ้ามันสอดแสดงว่ามัน นี่แล้ว ข้างในก็มีนะครับเป็นตัวกรองละเอียดนะครับข้างใน ก็ดึงออกไปคือกัน
นะครับผมหลังจากที่เอารถ M98 ให้ลูกค้าแล้วนะครับผมก็จะนำรถแทรกเตอร์ที่ลูกค้านำมาตีเทิร์นนะครับผมกลับบ้านนะครับ รถฟอร์ดนะครับผม รถฟอร์ดใหญ่เลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าเริ่มขับยากแล้วนะครับผมอยากจะเปลี่ยนมาเป็นคูโบต้านะครับผม ขับง่ายๆนะครับ คันนี้ลูกค้าก็ซื้อมาได้2 ปีนะครับผม2 ปีนะครับ ก็ได้เห็น เสื้อว่ารีวิวนะครับผมก็เลยอยากจะได้ คันนี้นะครับมาใช้งานแทนนะครับ เพราะลูกค้าก็เริ่มขยับขยายในส่วนของงานให้อ้อยแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็มีตัวรถใบมีดแล้วก็ผานนะครับ ผานก็จะแตกแน่ครับ ใบที่4ใบที่5โอเคครับผมออกกลับร้านเลยนะครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น M9808 ขนาด 98 แรงม้าให้กับคุณแม่บุญมีกับคุณพ่อสุนทรนะครับผมอยู่บ้านลักแดนตำบลบันเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับ
จ้า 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 จ้า
ของคุณแม่ก็ได้นำรถแทรกเตอร์ฟอร์ด มาตีเทิร์นเป็นคันใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้า
นะครับก็อยากได้คันที่ขับง่ายขึ้นกว่าเก่านะครับ
จ้า
ของเฮานี่เฮ็ดเกษตรทางด้านใดครับพ่อกับแม่
ด้านอ้อยครับ
อ๋อเฮ็ดอ้อยนะครับผมคุณแม่ก็มีรุ่น B เขาในรองอ้อยพร้อมเนาะโอเคก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่บุญมีกับคุณพ่อสุนทรหลายๆนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้
จ้าขอบคุณจ้า จ้า
บริการกับทางร้านคูโบต้าจากเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูมื้อนี้ก็วันดีเลยวันที่ 8 มีนาคม 2567 นะครับเดี๋ยวขอนิ้วโป้สวยๆนะครับคุณแม่กับคุณพ่อครับเยี่ยมเลยครับ
จ้า